มาน้ำแต่ที่หน้าหน่อย อัน <laughs> นี้เป็นน้ำที่เทมาจากสิงห์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนน้ำดื่มรสชาติดี ไม่เคยเรียนหรอน้ำดื่มต้องมีสีกลิ่นและรสชาติถึงจะขายได้อีควายกูบอกว่าอย่าไปดูพวกมัน สอนไม่ได้เด็ดขาดเลยเข้าใจป่ะ ไปเรียกเจนนี่บอกมาดูดิว่าเขาด่ามึงว่าอะไรอีควายพวกนี้ก็โง่จริง ก็ลองได้แหมได้ฉันรวยฉันก็ซื้อได้ดูพีระมงพีระมิดบ้างอะไรบ้าง พอดีว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเอาพูดตรงๆเลยนะมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ต้องรวยๆเหมือนแกถึงจะใช้ได้ ไม่ไม่ลานเปลืองมันใช้เครื่องใช้กันกว่า มันไม่หวังตลาดราคากันเองนะแหมเก็บกินเป็นชาติ ไอ้ที่คิดผลิตภัณฑ์เนี่ย ที่คิดไอ้มึงเนี่ยก็ใครไอ้เวลาเขาดีเนี่ยก็ด่าไม่ได้เข้าใจปะล่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนทำแทนมึงเข้าใจปะล่ะ คือยังไงอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ เผื่อจะมีผู้ผู้สนับสนุนแจกฟรีกูบ้างแม่ ลูกเดือด โอ้โห โอ้ใจแน่นมากอะหัวย่อลุกว่ากว่าไอ้ขาวขนาดนี้ แม่โง่ๆอย่างพวกมัน มา ให้ทำสิ้นเปลือยใช่ป่ะเออใช่ ว่าจะเป็นไปได้ก็แนวทางรัฐบาลนั่นแหละถ้าทำตัวเหมือนอาจารย์มันก็เข้าได้ใครออกข้อสอบอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ต้องทำตัวเหมือนเจ้าของดิ <laughs> ต้องดูเจ้าของว่า แนวทางเจ้าของเป็นยังไง แล้วขัดหน้าไฟก็อยากจะได้แต่ไปดูแล้วโคตรกากอ่ะพูดตรงไม่ได้ทำลายผลิตภัณฑ์นะอ่ะอ่ะแต่พูดแต่ว่ามึงทำลายผลิตภัณฑ์ดิ หมายถึงว่า มันจะมีที่บูธข้างๆกับไอ้เสื้อในอ่ะจินนี่บราใช่ปะจินนี่บรานี่เสร็จปั๊บ เสร็จปั๊บคืออะไรกูชอบทำอะไรให้เสร็จเข้าใจป่ะ <laughs> เอาทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุกอย่าง เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ เพราะน้าเดาว่าทำอะไรไม่สำเร็จเว้ยแม่งสำเร็จทุกอย่างทีนี้ <laughs> อ้าวถ้ามีหกสิบเก้าอรหันต์นะดิ ไม่อรหันต์หรอกผู้หญิงผู้หญิงจะมีอรหันต์ได้ไง นั่นนั่นสิ นับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่ไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคือกษัตริย์ไงก็บอกมาว่าพระพุทธเจ้าคือกษัตริย์นะ อืม ก็เข้าใจได้ ดูหน้าอ่ะดูหน้า นี่สามร้อยนะนี่เติม refill เข้าไปแล้วนะ เนี่ยลองดีไม่ดีนะพูดกันตรงๆพูดตรงๆเลยเผื่อได้สปอนเซอร์โฆษณาอยากได้โฆษณาแบบนี้เท่านั้นไม่ดีก็อย่าไปขายใจไหมล่ะสิบยี่สิบบาทอะเงินทอง หาหาง่ายหายากอะดิ